นั่น ถ้าของกำแพงก็ถอยหลังไปตามกรรมการไปเลยครับกำแพงเอาและตามมือกรรมการนะครับเล็กสูงบ้างเตี้ยบ้างเอายืนเข้าแถวกันนะ กำแพงขอกำแพงมาก็ต้องจัดให้ หมายเลข10จะเปิดลูกนี้ทางด้านการสูตรศึกษาลัย Rachataยากลิ่นหอม เปิดยิงลูกนี้ โอ้โหลูกนี้แม่ ตัดบอลไว้ได้ติดลูกนี้การสุดบอลติดได้บอลแล้วก็แม่จะยิงลูกนี้ไม่มีจังหวะให้ได้ฟาวครับลูกนี้ มาได้ การสุดได้บอลให้หมายเลข10ครับหมายเลข10เปิดยาวทะลุขึ้นไปออกทางขวาปีกขวาลากบอลขึ้นไปทีนึงหมายเลข6ครับจับบอลได้ดึงบอลไว้นิดนึงครับโดนเบียดโดนเบียดโดนบังไปได้ไหมหมายเลข10ได้บอลการสุดอีกครั้งหนึ่งลากขึ้นไปกระชากลูกนี้เปิดหน้าประตู แม่เอาระวัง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  กำแพงครับขอกำแพงมีกำแพงครับตอนนี้ เปิดโดหน้าประตู หมดครึ่งแรกครับเดี๋ยวชมกันต่อครับหมดครึ่งแรกนะครับ7ครับการสุดจะอะไร ไปลูกนี้มาเลย10โอ้ โห ลูกนี้โอ้ยลูกนี้ ข้ามคานไปครับลูกนี้ผู้รักษาประตูบรรหารนั้นทันหลำออกมาแล้วนะครับลูกนี้ ดีครับแม่ลูกนี้ไม่กระชอกไม่อะไรทั้งสิ้นลากขึ้นมาไปมาแล้วไปมาเลยเฮ้ยโอ้โหลูกนี้แม่ โอ้ยได้ทุ่มครับลูกนี้ เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้กันสุดโอ้โหดักบอลได้ ยังได้ไหมลูกนี้ไปแล้วกันสุดเปิดทะลุขึ้นไปแม่ลูกนี้ ตายแล้วครับ เปิดบอลขึ้นไปมาเลข10โดนตัดมาหน้าประตูโอ้โหยิงลูกนี้